สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องส.เจริญพัฒนาค่ะ โอ้สยันใส่ตัวนี้แล้วค่ะ
อยู่ไหมเนี่ย โอ้อ้าว โอ้
อยู่แหละใช่ไปไหน
อะไรนี่ เชื่อมยาก นี่ไหนแว่นลืมแว่น ตีนถีบอันนี้ไปก่อน
แล้วก็นอนร้องไห้นะไม่ใส่แว่น ควันไปทางไหนวะ ก็มาหาเจ้าของแล้วอีกหน่อย
ผมและช่างเชื่อมในตำนานนะครับเฮีย โอเคเสมออยู่
ใส่แค่เนี้ย
ในงานถึงไหนบ้างเจ๊เขียววันนี้ได้จะนอน
<laughs>
ไม่ได้การได้งานอะไรเลย
อ๋อก็ดูลูกเนาะ
นอนอย่างเดียวครับ
อย่าเสียงดังลูกจะตื่นโอ้
นี่ ไป
เดี๋ยวลูกจะลุกแล้วมันไม่ได้ถ่ายคลิปอีก
เอารถเชื่อมมาหน่อยไป
มันเชื่อมันไหน
อยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาเลย ค่อยจับอันนั้นมันดู เย่ใส่เข้าไป
ใช่เบื่อจับเลยกลัวได้ อันนี้ต้องเชื่อมเต็มไหมหรือว่าเชื่อมแค่นี้
ก็เชื่อมไม่เต็มหรอกแต่ว่า ก็จะได้ประเอาไว้ ยาวๆเลยอันนี้ก็ จำแต้มไว้พอจะอยู่ก่อน เสร็จแล้วตัวนี้เป็นตัวยันเลย ทำให้คอมันแข็ง โซ่ก็จะวิ่งประมาณนี้ ให้ถึงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกโซ่ วิ่งบนนี้ก็ได้ ไปนั่นแต่ข้างล่างต้องไว้ช่องใหญ่ๆหน่อย
ให้ฟางมันเข้าไปอ่ะ อ๋อเอ็งจะเอาฟางเข้าข้างล่างเหรอ
ไม่รู้ มาฟังข้างล่างเลย นี่ละเมอบอก
ไม่รู้
อ๋อ
ถาม
ละเมอแน่นอนเลย สีเขียว ก็ ฟางก็จะวิ่งข้างล่างไปนี้
ก็นั่งสบายเลยเนาะ
นั่งสบายสบาย
ขึ้นไปบนบัลลังก์
ไม่สบายถ้านอนบนเปลแล้ว
ลูกสาวน่ะนอนบนเปล
แม่นอนนั่นแหละนอน
แม่มันอะไรแม่มันยังไม่ได้นอน
นี่ใส่แล้ว
ขึ้นก่อน
ไอ้สเตอร์ แต่ไม่ใช่เดี๋ยวบอกว่าเอ้ยเอาน็อตอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่น็อตอย่างนี้นะครับน็อตเดี๋ยวผมจะตัดออกเด้อดิ ผมจะเอาสเตอร์ขยับมาประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณเกือบถึงน็อตนี่แหละแต่น็อตที่มันแลบเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดออกเนี่ย เอาไอโซ่มันวิ่งบนนี้พอดีเนี่ย นั่นแหละ ไม่ใช่เฮ้ยเอาอย่างนี้บอกมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับทำยังไม่เสร็จเด้อ นั่นแหละ เดี๋ยวตัดน็อตออก อันนี้คอก็ยกขึ้นไว้นะ ยกขึ้นไว้ก่อนโอ้ยจะส่องหน้าก่อนทำไมนี่เอาดูตรงนี้นี่เขียว
ไขข้อสงสัยใช่ไหม
นี่ทำแล้ว
เดี๋ยว
นี่ดูเบิ้งนี่ทำเสร็จแล้ว ชุดนี้มาก็เข้านี่เลย ปึ๊บมันไม่โดนอันนี้นะ สองเหลี่ยม
นี่เนาะ
เข้านี่เลย
ที่เนาะที่มี
ครับชุดนี้ก็ติดตั้งแล้ว
บางคนสงสัยเนาะว่าแบบฟางมันจะติดตรงนี้ไหม
ทำแล้วสองข้างเลย
ไม่ติดไม่ติด ไม่ติดเพราะว่าทำแบบนี้ อ่ะไอตัวนี้ก็ใส่เรียบร้อย
เดี๋ยวแล้วตรงนี้ เดี๋ยวปากก็เสร็จแล้ว อาจจะยาวไปนิดนึง
นี่เนี่ยนะ
นั่นแหละ
ได้วัดเผื่อไหมตอนที่ว่าวัด เมื่อวาน
อันนี้แหละ
แต่ก็ขึ้นทะเลไป
นี่สั้นกว่าเดิมนิดนึงเมื่อวานมันยาวกว่านี้เมื่อวานปากมันยาว
ไม่ได้นะ
ก็เหลือเดี๋ยวเลยจะใส่โซ่คออาจจะได้ใส่ พรุ่งนี้หรือเปล่า <laughs> โซ่คอได้พรุ่งนี้แหละก็นี่จะทำตัวยันนี้เสร็จแล้วก็ทำ ลูกกลิ้งอาจจะทำลูกกลิ้งอาจจะไปซื้อ บูทมาสองตัวแล้วทำลูกกลิ้งตัวนี้
ไว้บูทตัวน้อย
ทำลูกกลิ้งแล้วก็ ซื้อไอ้เหล็ก เกลียวมาสองเส้น แล้วก็ซื้อโชค YS มาใส่ข้างละตัว
ๆวันนั้นที่เองถามอะไรของนายช้างอะ
<laughs>
กลมๆมันนะ คืออะไร
คือได้กลมๆเลย
ไอ้ที่เราถามแต่ว่ามันที่แกว่าขายคู่ละเท่าไหร่นั่นนะ
อ๋อนั่นแหละตัวนั่นแหละเหมือนกับล้อรถไฟแหละ
ที่ถามเป็นคู่
คู่เท่าไหร่ 2,000 กว่าบาทวะ
อืม
เพลง8 นิ้วนั่นน่ะ ไอ้ลูกวงกลมเราทำเองก็ได้
ที่ว่ามัน
จะตัดเป็นวงกลมแล้วก็ใส่บูทใส่อะไรก็ได้ ก็ คอยกเดี๋ยวยกได้สูงกว่านี้อีกคอ ยกให้ถึงนี่เลยนี่
เบอร์
ยกได้นี่ก็ไม่เป็นไรหรอก
ยกสูงอะไรปันไมโครแท้ลูกพี่
นี่ใส่เก่า208 สเตอร์ใหม่โซ่ใหม่ จ้าบเลย
คอใหม่
คอใหม่
ห่อนู่ตกจากเพลแล้วเว้ย
นู่นลูกเองลงแล้ว โอ้ มันจะรีไลน์นะ
เออมันลงมาไม่เป็นไรหรอก
แอม ยะตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้วนะ เดี๋ยวจะวัดที่เขียวตัดก่อนดีกว่ามั้ง
นอนโตแล้ว <laughs>
ว้า แข็งแรงไหมเนี่ย
อยู่มาก โอ้ควันอีกแล้ว
เอาค้อน
จุ้ม อะไรตก
โอ้ขาดเลย ขาดเลย มันไม่ตรง
อีก
ทำไงดี
อ้วนโหน ได้ไหม ถ้ามันได้ไหม
อยากเย็นแสนเข็น
ว่า ควัน ควันมันชอบหาแต่คนถ่ายเด้อ
มันโยกแรงเถอะ
ไม่เห็นโยกเลย
ทำไมขี้มันวิ่งก่อนเชื่อมก็ไม่รู้ขี้เหร่อะไรอย่างเงี้ย โอ้แข็งอยู่ดิ
ได้ไหม เอาใส่สามเหรอ ใส่สาม
สามตัว ตัวนี้แบ่งครึ่งก่อน
พี่จับดีๆก่อน
142 142เหมือนกัน เอาเท่าไหร่ดี112
142
เป็นเท่าไหร่50
50อะไร70
ไม้50 70 71
71 71 71โอเค นิดหนึ่ง โอเค
ใส่เชื่อมพันคนครับ
โอ้ยโอ้
โดนรถเชื่อมยี่ห้อไม่ดีแล้ว
แต่มันก็ยี่ห้อเดิมอยู่ แต่มันสีคนละสี
น่าจะแข็งอยู่โครงขนาดนี้
ลองกระโดดดูดิ
เราก็ทะลุอยู่ ตรงไหมอย่างเงี้ย ตรงได้แบบ
ตรงอยู่
ตรงเป๊ะเลย
อืม
ก็มันหุบเข้าไง หุบเข้าที่เราทุบเมื่อกี้อันนั้นมันก็
อืม อืมอืมอืม
กระเด้งออกนอกนะ ตรงปั๊บแล้วทีนี้
ตรงแล้วถ้าเมื่อวานมันมองไปไม่ค่อยตรง
นี่แหละใส่ยันตรงนี้แล้วก็เชื่อม แล้วต้องเชื่อมสามเหลี่ยมจับข้างหน้าเลยมั้งสองตัว
อืม
ตรงนั้นสองตัวตรงนี้สองตัวสองตัวให้มันแบบกันมันโยกอย่างนี้ได้กับเล่มตัว
อ๋อ
อย่างเงี้ยมันชอบอย่างนี้
นี่เนาะนี่
เดี๋ยวไปหาซื้อบูทมาก่อนเนาะ
จ้ะ
ซื้อบูทมาจะได้ทำขาลูกกลิ้งคืนนี้
ตรงนี้ใช่ไหมขาลูกกลิ้งเขาเนี่ย
ทำคืนนี้ก็จะได้เสร็จพรุ่งนี้ก็จะได้อาจจะได้ใส่โซ่คอพรุ่งนี้
อืม
ใส่โซ่คอเสร็จปุ๊บก็เชื่อมฉากใส่เย้สนาม
อืม <laughs>
เชื่อมฉาก
โอ้มันสูง
ทีนี้มันก็เด้งดึงเด้งดึงได้
ตอนแรกมันอยู่ต่ำมันยกขึ้นได้ เวลาฟางมันเข้าเนาะอันนี้มันก็ยกขึ้นไอ้นั้นมันก็ ไปชนในนั้นมันก็จะไม่ติดเนาะอันนี้ที่ FC บอกว่ากลัวมันติดตรงนี้เนาะ
มันก็ไปอย่างนี้
นั่นแหละพอฟาง
มันก็ไอ้นี่ก็กั้นข้างล่างนี้
นั่นแหละ พอฟางมันเข้ามาปุ๊บไอ้ตัวนี้มันก็ต้องเร่งขึ้นอยู่แล้วเนาะ
มันไม่เน้นมันไม่ได้เน้นเหมือนข้าวไง
นั่นแหละ
ถ้าข้าวมันต้องทำให้ดีถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเกิดมันมากองตรงนี้ เจ้าของนาเขาก็ด่าใช่ไหมล่ะเพราะว่าข้าวทำไมข้าวมากองตรงนี้อะไรอย่างนี้อันนี้เป็นฟางยังไงก็ได้
นั่นแหละ นั่น นั่นแหละ
ขอแต่มันเข้าไปขอแต่มันอัดเป็นก้อนได้
<laughs>
นี่ก็ขึ้นอย่างนี้แต่ขึ้นอย่างนี้ก็
นั่นแหละ
มันมานี่ก็เวลามันมาเป็นก้อนใหญ่มันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันก็ส่วนนี้มันก็ไปเลย
นั่นแหละแล้วมันก็ยังไงนะมันก็ดึงไปอยู่แล้วเนาะมันก็หมุนแล้วก็ดึงไป
นั่นแหละ แล้วที่ผมทำงี้เพื่อจะได้ประหยัดเหล็กด้วย
อืม
มันจะได้ไม่ต้องใหญ่มาก
อืม
นั่นแหละ ไม่ต้องใหญ่มาก
เพราะว่า ยังไงตอนเราอัดเนาะอย่างว่าฟางมันก็ มันไม่ได้ใหญ่
ฟางก็ลองรถเกี่ยวก็ไม่ค่อยใหญ่
นั่นแหละร่องรถเกี่ยวมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
นั่นแหละ ก็กะว่าประมาณ1 เมตรนี่แหละความกว้างมันเนาะ
นั่นแหละ
ส่วนมากฟางก็จะเข้าตรงกลางอยู่แล้ว
นั่นแหละ
นั่นแหละเข้าตรงกลาง แต่ชุดนี้ก็เสร็จแล้ว พร้อมใช้ แต่เหลือหนวดนี้เดี๋ยวผมจะลองอัดก้อนดูที่บ้านนี่แหละก่อน แล้วก็ ถ้าจะไปอัดจริงในนาก็อาจจะ รื้อเช็คใหม่หมดเลยตรงนี้ อาจจะได้เปลี่ยนแป๊บใหม่ด้วยนะ
อ๋อ อ๋อไอ้ที่ว่ามันไอ้นั่นเนาะมันเหมือนจะกิน
เหมือนมันสึกอ่ะ
มันเออมันสึกไป
เหมือนแป๊บมันสึก อาจจะเปลี่ยนแป๊บใหม่เปลี่ยนหนวดใหม่ แป๊บก็เปลี่ยนไม่ยากนี่แป๊บหนึ่งตรงนี้นี่ มันก็มีลูกกลิ้งตัวนี้เอง ตัดตรงขาแป๊บตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ลูกกลิ้งเข้าไปก็ได้
อืม
วันนี้ก็ทำอะไรวันนี้ก็ได้ทำแค่ชุดนี้แล้วก็ ไล่เชื่อม
แล้วก็เดี๋ยวชุดข้างบน
ข้างบน เจาะรู วันนี้งานไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะ
ใส่เพลา
ใช่ไหม
จ้ะ
งานเดินน้อยวันนี้มา เชื่อมตรงนี้ แล้วก็ลงงานสายแล้ว10 โมง ตอนนี้กี่โมงแล้ว
5 โมงละ
5 โมงแล้วนั่นแหละ ชั่วโมงนี้ด้วยมันก็เลยช้าไปนิดหน่อย แต่พรุ่งนี้ได้ใส่อาจจะได้ใส่โซ่คอแน่นอนครับ
อืม
ใส่โซ่คอ แล้วก็ใส่กระบอกยกคอ
อ๋อ
ครับแล้วก็ อาจจะได้ทำบัลลังก์เย้
<laughs>
ทำบัลลังก์แล้วเดี๋ยวที่นั่งจะได้มาแล้ว
ไม่ได้สั่งที่นั่งเลย
แล้วก็ ถ้าสั่งอะไรตัวเอ
No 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 <laughs>
แล้วก็ ซื้อสเตอร์ใส่ตรงนู้นแล้วก็เซตระบบ ปั่น
อืม
เดินสายพวก อะไรล่ะ สายพาน เช็คระบบพวกโซ่นี่พวกเฟืองโซ่ หรือไม่ดีก็ทำให้มันเสร็จไปเลยเนาะทีนึงนะอันนี้นะ
น่ะ
ซื้อแป๊บมาประมาณสัก เส้นหนึ่งสองเส้นก็น่าจะได้อยู่สองเส้นก็น่าจะเสร็จอยู่
ยาวแล้ว
เดี๋ยวจะต้องไปธุระอีกแล้วเนี่ย <laughs> เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ